สวัสดี สวัสดีจ้า เก็บยอดผักบุ้งมาเอามาแกงจ้าเพื่อนมาค่ะ ยอดผักบุ้งฝรั่งนะคะ เอามาต้มจอนจ้ะยอดอ่อนๆจ้ะเปรี้ยวๆจ้ะ ใส่น้ำลงไป ใส่ปลาทูน่าลงไป ใส่กุ้งลงไป ใส่พริกเม็ด ใส่หอม ใส่มะขามหน่อยนึง ให้มีรสชาติเพราะว่าเราต้มไปแล้วมันกลัวไม่เปรี้ยวเนาะค่ะ ประมาณนั้นค่ะนี่ ขออภัยด้วยจ้ะนี่ ใส่กุ้งใส่ทูน่าไปลงไปจ้า แล้วก็พริกเม็ด แล้วก็หอมเนาะค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องผงนัวเนาะค่ะเรียบร้อย <coughs> เดือดแล้วจ้า เราก็เอาผักบุ้งที่ต้มใส่เนาะค่ะ ต้มใส่ลงไป อ่อนๆเลยจ้ะเก็บมาวันนี้ นี่ มาแกงแซ่บๆเลยสดๆ ยอดอ่อนๆกำลังแซ่บ ปอกเปียกออกแล้วจ้ะ กินได้จ้ะ เราก็ตัดสินใจกินเนาะค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ ลองกินดูจ้าแซ่บๆค่ะรอให้เขาเดือดอีกรอบนึงก็เสร็จแล้วจ้ะ แกงส้มผักบุ้ง ใส่กุ้ง ใส่ปลาทูน่านะคะ นี่แซ่บๆแต่ว่าจะทำแต่ว่าไม่กล้ากินดิบจักทีจ้ะ กุ้งดองซีอิ๊วเราจะทำไข่ดอง ไข่แดงดองดองซีอิ๊วเนาะค่ะ ใส่พริกสดใส่กระเทียมลงไปหูยแซ่บนัวเลยล่ะ นี่จ้า แกงส้มผักบุ้งนะคะแซ่บนัวแซ่บๆจ้านี่ รอให้นางเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วก็กินได้เลย ปกติก็ปิดได้แล้วจ้ะแต่ว่าจะให้สุกหน่อยนึงนะ สุดยอดค่ะ ก็ทำบ่ยากเนาะค่ะ แกงส้มเนาะ ก็เอาผักบุ้งมาปอกล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาต้มน้ำทิ้ง <coughs> แล้วเราก็ใส่น้ำใส่ หอมใส่พริก เม็ดพริก ผงอะไรก็ว่าไปแล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัวแล้วก็ ใส่กุ้งใส่ปลาทูน่าเนาะค่ะใส่พริกเม็ดแค่นั้นจบเรียบร้อยแกงส้มแซ่บนัวจ้ะ ซิมแล้วนะคะแซ่บ สุดยอดเปรี้ยวเลย เปรี้ยวกำลังดี แต่เราลองกินแล้วนะคะ ครั้งนี้ ครั้งแรกกินก็คันปากเหมือนกันนะ ขนาดต้มแล้วนะเพื่อนๆ แต่เราก็จะกิน ปีนี้ก็ปีเดียวเท่านั้นแหละ ต่อไปก็จะบ่เก็บมากินอีกหรอกจ้ะ เพราะว่าเรากินแล้วคันปากเนี่ย ชิมแค่นี้ก็คันแล้วจ้ะ แต่ไม่เป็นไร เราจะกินแต่แค่กุ้งกับปลา มันแล้วแต่คนนะ หรือว่าเราแพ้จริงๆแหละ คันนะ เออ ใช่ เดี๋ยวจะกินครั้งนี้ เอามาแกง คลิปนี้คลิปเดียว ต่อไปก็จะไม่กิน เรามียาแก้แพ้อยู่ <coughs> เสียดายเนาะ ก็แซ่บอยู่เด้อ เนี่ยแหละค่ะ ผักบุ้ง ผักทุกชนิดที่อยู่ในต่างแดน ไม่ว่าอยู่ประเทศไหน ผักน่ะกินได้ แต่ขอให้เพื่อนๆทุกคนศึกษาดีๆก่อนที่จะนำมากินเนาะ ก่อนจะกิน เห็นเขาบอกกินได้ ก่อนที่เราจะนำมากินเนี่ย เราต้องเก็บมาทีละหน่อย เก็บมาทีละอย่าง แล้วก็มาต้มมาจิ้มกับน้ำพริกกิน ถ้ามันกินได้ ไม่คัน ไม่ระคายเคืองท้อง หรืออะไรนี่กระเพาะเราเนี่ย เรากินไปเถอะจ้ะ กินได้ประหยัดเนาะ แต่ถ้ากินแล้วคันเหมือนเราเนี่ย ก็หยุดซะ นี่เราก็จะแกงคลิปนี้คลิปเดียวนอกนั้นจะไม่เก็บมากิน จะถ่ายให้ดูเฉยๆเนาะค่ะ ประมาณนั้น ไม่ว่าผักชนิดใดเนาะ กินได้ เขาบอกกินได้ แต่เราร่างกายทุกคนจะไม่เหมือนกัน บางคนกินได้ บางคนแพ้ประมาณนั้นเนาะค่ะ บางทีก็แพ้แบบระคายเคือง บางทีก็มวนท้องประมาณนั้นนะคะ พยายามศึกษาก่อนที่จะนำมากินเนาะค่ะ ผักทุกชนิดกินได้ แต่เพื่อนๆทุกคนต้องนำมากินทีละนิดทีละอย่างเนาะค่ะ อย่าไปกินรวมกัน เราไม่รู้ว่าสาเหตุว่ามันแพ้จากผักชนิดไหนเนาะค่ะ อันนี้ก็คือมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆทุกคนฟังเนาะ เนี่ยเรากินแล้วว่าเราคันนะ แต่เราก็จะกินอยู่ เรากินเสร็จ โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร จะเลือกกินกุ้ง กินปลา กินเนื้อปลา แล้วก็พริกแค่นั้น เราก็จะไม่กินต่อนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็อร่อยจ้ะ มันก็คันอยู่จ้ะ คันจริงๆนะเพื่อนๆ แต่มันไม่คันเยอะจ้ะ ลูกว่ายิบๆแค่นั้นแหละ แล้วก็หาย กินได้ แต่ยังไงก็ศึกษาดูกัน แซ่บจ้ะ แซ่บเพื่อนๆ โอเคจ้าเพื่อนๆ ยังไงคลิปนี้ก็สาวไทยก็มาพามาแกงส้มผักบุ้งฝรั่งใส่กุ้งและปลาทูน่าแซ่บๆเนาะค่ะ ร้อนเลย ลวกลิ้นเลย โซ่เดือดแล้วนะคะ ปิดไฟได้ละ ตอนปลาทูน่า กุ้งจ้ะกุ้ง อยากกินน้ำยาตีนไก่สักที สุดยอด โอเคจ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยกันเด้อแกงส้มผักบุ้งฝรั่งใส่กุ้งใส่ปลาทูน่าแซ่บแซ่บลองดูจ้ะเด้ออย่างที่เราพูดไปนะคะก่อนจะกินก่อนจะอะไร นำมากินทีละอย่างแล้วก็กินทีละน้อยเนาะค่ะมันมีทั้งโทษ และคุณเนาะค่ะไม่ว่าผักชนิดไหนเนาะโอเคจ้า ไงสาวไทยก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุข ในการรับชมคลิปและการใช้ชีวิตเนาะค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขจ้าสวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย